ค่าไตมันสูงขึ้นก็ไปปรึกษาหมอ หมอก็เลยอุลตราซาวด์ดู อุลตราซาวด์เสร็จแล้วเป็นซีสต์อะอยู่ตามที่ไตอะเต็มไปหมดเลย ทั่วไปหมด บอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ มันไม่มีผ่าตัดก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ผมก็นึงทำบุญครับ จังหวัดนครปฐม ต้นตระกูลเป็นโรคไตครับ แม่เสียชีวิตไปเมื่ออายุ 78 โรคไตครับ พี่ชายอายุ 59 เป็นโรคไตตายเหมือนกันครับ ผมก็เลยดูโทรทัศน์ ก็เลยเจอตัวนี้ ก็เลยเอามาบำรุงไตดู ก็ได้ผลนะตัวนี้ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงไตดูนี่ ค่าไตดีขึ้น ดีขึ้นชัดเจนเลยครับ ไปตรวจมาพฤศจิกาปี 64 ค่าไตมัน 23 การทำงานของไตอะการทำงานของไตอีกตัวมัน 1.59 สูงมากครับ ผมก็เลยกินยาตัวนี้มา 2 เดือนกว่าครับ 2 เดือนมกราไปตรวจใหม่ ก็เลยได้มานี่ครับ ตัวบน 23 กว่าก็เหลือ 16 ปกติเลยครับ นี่ แล้วก็อีกตัว 1.59 ตอนนี้เหลือ 1.39 ครับ ลดมาเห็นชัดเจนเลยครับ นี่ ซื้อยาตัวนี้มาบำรุงครับ นี่บำรุงไตได้ผลจริงๆครับ นี่ ไม่ได้โฆษณานะ นี่เรื่องจริงครับ ผมต้องรักษาตัวเองครับ ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบ อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ความเจ็บป่วยบางอย่าง ปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมาย ที่ได้จากฟูคอยแดนเมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะผสานกันอย่างมีประสิทธิภาพเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน